สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะครับสวัสดีตอนเช้ากันด้วยนะครับสำหรับชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคน เมื่อคืนครับลิเวอร์พูลเจอกับไลป์ซิกครับโอ้โหสุดเหลือเชื่อครับดาร์วิน นูนเญซครับประเดิมประตูให้กับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเมื่อคืนซัดไป4ลูกหนักๆครับระเบิดพลังไปเลยนะครับ เมื่อคืนครับลิเวอร์พูลไล่ถล่มไลป์ซิกครับ5-0นะครับถือว่าประเดิมแล้วสำหรับดาร์วิน นูนเญซนะครับมาฟังกันหน่อยนะฮะ หลังจากโดนล้อฟอร์มฝืดไปนานครับดาร์วิน นูนเญซครับเมื่อคืนเนี่ยก็ลงมาฉายแสงยิงไป4ประตูลิเวอร์พูลไล่ถล่มแอร์เบไลป์ซิกครับไปขาดลอย5-0ครับอีกลูกเป็นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับได้ตั้งแต่ต้นครึ่งแรกเลยก็คือต้นเกมเลยครับสำหรับซาลาห์นะครับ วันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคมครับก็คือเมื่อคืนเนี่ยที่ประเทศออสเตรียนะครับเป็นการแข่งขันระหว่างแอร์เบไลป์ซิกครับทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโคจรมาพบกับลิเวอร์พูลครับทีมรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นที่ผ่านมาโดยในเกมนี้ครับหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยของเจเกนคล็อปนะส่งทีมชุดใหญ่ลงมาเล่นเป็น 11 ตัวจริงนำทัพมาโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเป็นเจ้าตัวที่ประเดิมประตูแรกให้กับหงแดงลิเวอร์พูลครับในนาทีที่ 8 เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทั้ง 2 ทีมเนี่ยทำอะไรกันไม่ได้ครับ จบครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลนำอยู่1-0นะครับ ทว่าครับครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนเอาดาร์วิน นูนเญซครับดาวยิงคนใหม่ของสโมสรเนี่ยลงมาเล่นในนาทีที่ 46 ครับและสามารถยิงเพิ่มอีก 4 ประตูให้กับสโมสรโดยยิงในนาทีที่ 48 นะครับ 51 68 แล้วก็นาทีที่ 90 จบเกมครับลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์5-0ครับคว้าชัยชนะในปรีซีซั่นเป็นเกมที่ 2 ของพวกเขานะครับ เกมต่อไปของลิเวอร์พูลครับจะเกิดขึ้นในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ครับโดยจะเจอกับเรดบูลซัลซ์บวร์กครับที่ประเทศออสเตรียเหมือนเดิมในเวลา 01:00 นครับตามเวลาประเทศไทยนะครับก็คือของวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับก็จะกลายเป็น 01:00 นของวันที่ 28 กรกฎาคมนะฮะ โอ้โหเมื่อคืนครับดาร์วิน นูนเญซครับพอจะลดความกดดันตัวเองลงมาบ้างแล้วนะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย จัดไป4ลูกนอนๆนะครับให้กับลิเวอร์พูลโอ้โหยิงระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับเพื่อนนี่ปั้นให้แบบสุดจี๊ดสุดจ๊าดเลยนะครับก็ยินดีด้วยครับที่เขาสามารถพังประตูในสีเสื้อของลิเวอร์พูลได้บ้างแล้วนะครับในการยิงไป4ลูกเมื่อคืนก็พอจะอุ่นใจแฟนบอลขึ้นมาบ้างสำหรับฟอร์มของดาร์วิน นูนเญซนะครับเขาก็ดูจะเรียกความมั่นใจขึ้นมาได้เยอะเลยจากการยิงไป4ประตูนี้ทุกคนคิดเห็นในคอมเมนต์กันไหมผมเลยสำหรับการยิงประตูของดาร์วิน นูนเญซครับไม่เล่นไม่ได้แล้วสำหรับข่าวนี้นะครับเมื่อคืนคือฮิตฮอตที่สุดแล้วนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงเช้าๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ